นะครับ หน้าที่13เปิดไปนะครับ นะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมนกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวาคนทากำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทาจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิลากล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณญาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนสอบสาธร ดุจดวงประทีปชัสวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และเก้ากับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจเจ้าของ ให้ล่วงลุปอง อย่างโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุ ขุนมารสหัสสะพาหุภา ผู้วิชาวิชิตคลัง ขี่คีริเมขลปะทัง คชาเหียมกระเหิมหาญ แสงเสกสราอุทประดิษฐ์ กาลคิดจรราน รุมพลพหลพยุหปาน พระสมุทรนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทร์ พระสุชินราชา พระปราบพหลพยุหมา พระมาเลืองมาลายสูน ด้วยเตชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามีองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญวิชิตปราณ อริแม้นมุนินทร